ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเด็กๆนะคะ8 โมงกว่าเกือบ9 โมงแล้วจะ9 โมงแล้วนะ ดูเขามายืนอยู่ตรงสันคลองฝั่งนี้ โดดข้ามมา ปันสุกออมทองของขวัญอยู่ครบเลย ปันสุกลูกแล้วหนูจะข้ามกลับยังไง ปันสุกเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าข้ามเท่าไหร่นะคะกว่าจะข้ามมาได้ ส่วนออมทองกับของขวัญนะโดดกันตั้งแต่ โอ้ยลูกนั่นมันพุทรามันมีหนาม ปันสุกจ๋า ปันสุกมันมีหนามอ้ายเดี๋ยวมันจิ้มเหงือก <laughs> มันก็จิ้มเหงือกปันสุกนายแม่ หนามพุทราน่ะ จิ้มเหงือกปันสุกอยู่ไหนแม่ดูสิปันสุกลูกอย่ากินเลย ปันสุกจ๋า มันจิ้มเหงือกหนูอะไปกินที่อื่นไกลๆไปไปกินต้นอื่นนะคะลูกนะ ปะปันสุกมาปะปันสุกไปกินอันอื่นดีกว่าปะ ไปกินอันอื่นดีกว่านะ ในหนามพุทรามันจิ้มเหงือกหนูไงข้ามกลับได้หรือเปล่าทีเนี้ย หนูข้ามมายังไงอะปกติหนูไม่กล้าข้ามนี่ลูกหนูข้ามมายังไงคะ ไม่กินหรอกพุทราเดี๋ยวมันจิ้มเหงือก มันจะจิ้มเหงือกนะ ก็บีบปากมันใช่มั้งฮะก็บีบปากมันมันกินไม่ได้ลูก เดี๋ยวมันจิ้มเหงือกหนูเดี๋ยวเป็นแผลไป หาที่ข้ามที่ข้ามกลับยังไง คุณแม่โชคดี แวะกินนมแวะกินนม แวะกินนม <laughs> ไม่ให้กินพุทรากินนมก็กว่า เอ๊ะใครวะ ใครว่าหนีแม่มากินนมวะ <laughs> ตลกตะปินวาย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 อ่ะ ดู วับแม่ออมทองนี่ได้แค่10 วันเองนะทุกคนนะ กระโดดพลิ้วขนาดนี้นะคะ ดูของขวัญ ของขวัญนี่ได้เดือนหนึ่งพอดีนะเดือนหนึ่งนิดๆนี่ของขวัญได้เดือนนะเดือนก็เกิดวันที่5นี่วันที่9เดือนกว่าๆออมทอง ออมทองนี่เขาโดดข้ามคลองตั้งแต่วันที่4ตายังไม่เห็นดีเลยโดดข้ามคลองโดดไปโดดมานะนี่คลอง นี่คลองนะคะ เด็กๆส่วนปันสุกนี่อู้ปันสุกเขาไม่ค่อยความกล้าน้อยนะคะกว่าจะข้ามได้แล้ว ไม่รู้เขาจะข้ามกลับยังไงเลยนี่ใช่ไหมปันสุก ทุกคนตาลายไหมไม่ลุงพยายามเดินนิ่งที่สุดแล้วนะ ถ้าไม่แบบขยับ เราก็จะไม่ได้ real life เอ้ยให้มันกินนมนี่นะ เฮ้ยขอแม่กินด้วยได้ไหมคะปันสุกขาขอแม่กินด้วยได้ไหมคะนมเนี่ยอร่อยปะ นมอร่อยแล้วเปล่าโอ้ยดูตาเลย ปันฉุกปันฉุก อ่ะของขวัญก็กินเหมือนกันนะคะ กระแทกทีเดียวแม่สะดุ้งเลย แรงเยอะจัดอันนี้ของขวัญนะคะนี่ของขวัญ ของขวัญ อันนี้เป็นของขวัญดื่มนมอยู่เหมือนกันเลยนะคะ ปันสุขอยู่นู่น ปันสุขกำลังกินอยู่ตรงนู้น <laughs> กับแม่โชคดี ของขวัญกับแม่กวักเงินนะ กินอยู่ตรงนี้ ส่วนออมทองอยู่คนละฝั่งกับแม่ ออมทองอยู่นี่ แม่อยู่นั่นฝั่งคลอง <laughs> อยู่คนละฝั่งคลอง วาย ออมทองจะกินนมยังไง กินยอดกระถิน กินยอดกระถิน เออ แม่รุ่งอยากให้เขากินได้สักที เพราะว่าแม่เขาไม่ค่อยให้กินนม ดูดๆ ไปสักพักแม่เขาก็หนีละ ไม่ให้กินละ ถ้าเขากินได้เร็วอ่ะ เขาก็จะแบบร่างกายมีอาหารได้เร็ว ไปตามไปลูก ตามไป ตามไป โดดข้ามคลองไปหาแม่ขวัญถุงเร็วๆ แม่ขวัญถุงรอออมทองด้วย กินหญ้าได้ยัง <laughs> แม่ว่ามันใหญ่ใหญ่ ใบใหญ่ไป <laughs> เฮ้ย แต่ตัวนี้ลิ้นเขายาวเหมือนแม่ก็เลย เพราะว่าแม่เขาลิ้นแหลมและยาวกว่าเนี้ย <laughs> มันใหญ่ไปนะลูก ไป ไปหาแม่ขวัญถุงไป ไปเร็ว ไอ้ <laughs> ออมทอง ออมทองจ๋า ออมทองจ๋า คนนี้เขายังไม่สนิทกับแม่รุ่ง แล้วเพิ่งจะได้ 10 วันยังไม่ โอ้โห ดูน้ำนม โอ้โห ดูนม นมฟองฟอดเลย นมฟองฟอดเลยของขวัญ อย่ามาตีคุณแม่สิลูก แน่ ให้ลูกดูดนมก่อน กวักเงินให้ลูกดูดนมก่อนลูก โอ้โห โอ้โห นมเยอะ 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 โอ้โห นมเยอะ นมเยอะ โอ้โห นมเยอะ นมเยอะ ฟองฟอดเลย ฟองฟอดเลย โอ้โห นมเยอะ นมเยอะ <laughs> นมเยอะ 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 <laughs> มาดูวัวน้อยกินนมเฉยนะ แต่เขาบอกว่าถ้าวัวได้กินนมเนี่ย ก็จะมีฟองขาวๆ ออกจากปาก ออมทอง อย่าไปไล่ลูกสิลูก เดี๋ยวลูกเขาจะไปหาแม่เขา ออมทองแม่อยู่ฝั่งนู้นลูก ออมทองจ๋าแม่อยู่ฝั่งนู้น อ่ะ ทุกคนนะคะ มาดูวัวน้อยกินนมกลางป่านะคะ วันนี้ไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ